พูด แต่หลี่ซู่เป็นเจ้าของร้านหนังสือนี่นา มันจะโอเคเหรอ
นี่ไม่ใช่การสารภาพหรอกนะ แต่เป็นการขอโทษ
ขอโทษเหรอ ทำไมแค่ขอโทษล่ะ อ๋อ ฉันได้ยินว่าเมื่อคืนวันวาเลนไทน์เขาใช้เวลา กับเพื่อนร่วมงานสาวๆด้วย จริงๆแล้วเกิดอะไรขึ้นเหรอ หลี่ซู่รู้เรื่องไหม ฉันว่าฉันควรช่วยเจิ้นฉีดีไหมเนี่ย
ส่วนเรื่องเมื่อคืนเนี่ย พวกเขาไม่ได้เป็นแฟนกันหรอกนะ ถึงเจ้าฉีจะใช้เวลาอยู่กับใครก็ตามเขาก็ไม่ผิดหรอก
นี่ คุณกำลังพูดเพื่อช่วยปกป้องเขาละสิ อยู่กับผู้หญิงคนอื่นวันวาเลนไทน์แต่ก็ยังตามจีบหลี่ซู่ คุณทำได้ยังไงล่ะ แม้เจิ้นฉีเป็นเพื่อนของเรา แต่หลี่ซู่ก็เป็นเหมือนกันนี่นะ แบบนี้หลี่ซู่จะรู้สึกยังไงล่ะ
เธอวางใจได้เลยหลี่ซู่จะไม่รักคนผิดอย่างแน่นอน ดูสิตอนนี้เจ้าฉีกำลังขอโทษอยู่ไม่ใช่เหรอ
เธอคงเสียใจมากแต่ฉันก็เช่นเดียวกัน เซนส์เรื่องความรักของเธอสำหรับฉันแล้ว ทางที่ดีที่สุดก็คือ ลืมมันไป การสารภาพรักครั้งนี้ อย่าไปเอ่ยถึงมันอีก เรายังเป็นเพื่อน กันได้ใช่ไหม
เธอคิดว่าเรายังเป็นเพื่อนกันได้ไหมล่ะ
ได้แน่นอน ฉันทำได้เจ๋งออก
เฟิงเถิง ถ้าหากวันหนึ่ง คุณมีตัวเลือกที่ดีกว่า คุณไม่ต้องขอโทษฉันหรอก แค่บอกให้ฉันรู้ก็พอ แล้วฉัน จะไปจากคุณเองค่ะ
เด็กโง่ นี่เธอกำลัง ขู่ฉันอยู่ใช่ไหมเนี่ย
ฉันไม่กล้าขู่คุณหรอก ฉันแค่อยากบอกว่า เมื่อไหร่ที่ฉันถูกทิ้ง ฉันจะได้มีศักดิ์ศรีเหลืออยู่บ้าง จะได้ไม่ดูน่าสงสาร
ฉันไม่มีวันปล่อยเธอไปแน่
หลี่สู้พวกคุณดีกันแล้วใช่ไหมวันวาเลนไทน์เมื่อคืนมีแค่ เพื่อนร่วมงานกับผู้หญิงไม่กี่คนเท่านั้น ฉันรู้ว่าเจิ้นฉีดีกับทุกคนในบริษัทน่ะอย่าเข้าใจผิดเลยนะ
อืมอ๋อเรื่องนี้ฉันรู้อยู่แล้วล่ะ ฉันก็ไปมาเหมือนกัน
ฮะคุณก็ไปมาเหรอ
ใช่ เจิ้นฉีชวนฉันไป
เออใช่ที่จริงเพราะพวกเรามีเรื่องเข้าใจผิดกันเท่านั้นเองดังนั้นก็เลยทำให้หลี่สู้โกรธผมอะ
ช่างเถอะไม่ต้องพูดถึงมันแล้วล่ะ เรื่องเมื่อวานมันผ่านไปแล้ว อย่าพูดถึงมันอีกเลย ต่อไป พวกเราจะหนักแน่นให้มากกว่านี้ เอ๊ะทำไมพวกคุณไม่สั่งอะไรมากินเลยล่ะ ฉันหิวแล้วนะ
อ๋อใช่แล้วบะหมี่ปลาหมึกของที่นี่อร่อยมากเลยนะน้อง
ไหนคุณบอกว่าจะไม่มาจอดที่หน้าประตูไม่ใช่เหรอฮะ